สวัสดีครับพี่ไม่ได้เจอกันตั้งนานเลยนะฮะ เปิดแล้วกันนะ ห่างจอแป๊บ อันแน่ รับยาไปไอ้หนุ่มไม่มีอะไรอุ๊ โอ้ วัดเขาไม่ไปเคาะหน้าประตูเขามาเคาะอะไรข้าง <laughs> ข้างตู้เย็นวะเนี่ย What the fuck แปลกๆไหมอันนี้ อุ้ย เอ้ย เฮ้ย เอ้ย สวัสดีครับ เอาละครับก็ขอกราบสวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยนะฮะอยู่ในเกมใครอยู่หน้าประตู part ที่สองนั่นเองเย้ผมกลับมาแล้วจริงๆก็อยากจะกลับมาอัดคลิปเกมนี้ตั้งนานแล้วครับแต่ว่าเนื่องจากอุปกรณ์เสียก็เลยทำให้ไม่มี การ part ต่อนั่นเอง โอเคตอนนี้เรามาต่อกันดีกว่าผมจำได้ว่าเราเจอตุ๊กตาไปหนึ่งตัวแล้วผมว่าเราต้องหาตุ๊กตาให้ครบทั้งอีกสองตัวนี่เอง มาดูตรวจ anomaly เหมือนเดิมนะซึ่งผมลืมไปแล้วมี anomaly อะไรบ้างนะตอนนี้ ต้องมาเช็คใหม่ครับผมเอาแล้ว ทีวีเปิดได้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ผมก่อนเลยนะฮะก่อนที่จะมาดูกันนะครับทุกคน เอาละนี่ <laughs> ได้อุ้ยตุ๊กตา คุณเห็นลูกสาว ของฉันไหม ตุ๊กตานี่ ใบหน้ามันคุ้นมากมันเหมือนกับคนที่เอายามาให้ฉันเลย ใครครับแต่คืออันนี้คือผิดปกติแน่นอนโอ้โหมี เครื่องในโอ้โห อยู่ในตู้เย็นโอ้ my god โอเคมีเครื่องในอยู่ตู้เย็นนะโอเคอย่างอื่นก็ได้ มีป้ายโปรชัวอะไรด้วยอ่ะ เราช่วยคุณได้ ศัลยกรรมราคาถูกอุ้ยแบบว่าคือ part ที่แล้วคือมีคนเดินศัลยกรรมครับผมโอ้แต่มันเอามาใส่ใน ในช่วงนี้เลยใช่ไหม ยอดไปเลยมันไม่น่าจะมีอย่างอื่นแล้วปะมันแค่มี anomaly เดียวตอนนี้โอเค มาถึงเราก็กินยาโอเคกินยาเลย เปิดประเดิมด้วยสวยงามนะครับผม เนื่องจากผลตอบรับใน part ใน part ที่แล้วดีมากผมเลยมาอัดคลิปต่อซึ่งผมจะตั้งใจเล่นเป็นอย่างดีนะครับหวังว่าทุกคนยังจะติดตามผมอยู่นะฮะมาวันที่สองกันดีกว่า แรกแล้วก็ เสียงอะไรวะเอ้ยนึกว่าตายอีกแล้ว ส่วนตัวครับอันนี้โบวิน โบลินโบลินก็คือคนก่อนหน้านี้น่าจะโบนะครับฉันจับชายที่ตามโบลิ่งได้เขารีบพยายามหนีไปพร้อม พูดว่าขอโทษครับ ผม คงจำคนผิด อ๋อเขาบอกว่าเราจำคนผิดเหรอไม่ใช่ครับ เขาชื่อทังกูวัดทังกูเขาบอกว่าลูกสาวของเขาถูกลักพาตัวและหายไปนานแล้วเขาคงคิดว่าโบคือลูกสาวของเขา อ๋อเขาว่าทักคนผิดเหรอโบรู้เรื่องนี้ไหมนะหรือว่าเธอแค่กลัว คือผมไม่แน่ใจว่าผมอ่านถูกไหมนะ แต่ผมว่าน่าจะใช่อยู่เอ้ย ปกติมันมีอะไรติดตรงนี้ด้วยเหรอครับ ไม่แน่ใจนะมาตรวจกันดีกว่า นี่ปกตินะครับ อันนี้ก็รูปพงรูปภาพปกติ ปกติ ในน้ำนี่ก็ปกติ ไหเหย รูปภาพในนี้ล่ะ ปกติเปล่าวะ เอ๊ะ คือไม่ได้เล่นนานไง ก็ต้องเข้าใจกันนิดนึงนะว่า <laughs> ผมก็ไม่รู้กันว่าตรงไหนมันผิดปกติไม่ปกติ เอ่อ คนนี้ก็ยังเหมือนเดิมเลยวะ ปกติไหมนะ ไม่แน่ใจเลย รูปภาพเหมือนเดิม ผมว่าปกติครับ อันนี้น่าจะปกติดี ไม่น่าจะมีอะไรแบบเกินเบอร์นะ นิดนึงแล้วกัน <laughs> สวัสดีครับพี่ ไม่ได้เจอกันตั้งนานเลยนะฮะ ผม ผมว่าปกติ เปิดแล้วกันนะ ห่างจอแป๊บ อันแน่ รับยาไปไอ้หนุ่ม อืม วันที่แปด เอ๊ะ ผมวันที่แปดแล้วเหรอ หรือว่าผมยังวนลูปอยู่วันที่แปดอยู่วะ ผมว่าผมวันที่แปดหลายรอบแล้วนะ ตามหาตุ๊กตาเหมือนเดิมครับภารกิจเรา ผมว่าต้องตามหาตุ๊กตาให้ครบก่อน ถึงจะเลื่อนวันต่อต่อไปได้นะครับ ซึ่งเราก็ต้องตามหาตุ๊กตาพร้อมกับหา Anomaly ไปด้วย นี่ไง นี่ไงส่วนขา ปลูกผมดูไหม ลูกสาวของคุณก็คงจะชอบเหมือนกัน ฉันพูดกับลูกชายที่เต็มไปด้วยความรู้สึกผิดที่ช่วยลูกสาวไม่ได้ เมาอยู่ทุกวัน ทางกู ทางกูเหรอ ชื่อว่าทางกู ทางกูก้มหน้าด้วยความเมา ผมขอหิ้วเขาไปในสายลม ราวกับยอมรับคำขอที่ฉันพูด ฉันอดหัวเราะไม่ไหวเลย What? ผมว่าไอ้นี่มัน ฉันไม่รู้เลยว่าทำไมฉันถึงสนใจเรื่องพวกนี้มากนักนะ แต่ทางกู โบ แล้วก็บ้านหลังนี้ทุกอย่างถูกเชื่อมโยงกัน โอ้ ทุกอย่างมันรวมกันหมดเลยครับ เหมือนว่าคนร้ายแม่งจะเป็นแบบว่าคนเดียวกันเลย ตอนนี้ทั้งโบทั้ง ตอนนี้คือทางกูครับ ทางกูกำลังโดน ซึ่งผมไม่รู้ว่าทางกูเขาจะโดนอะไรบ้างนะ แต่คือปลูกผมและปลูกผม ทำไมพูดปลูกผมแล้วมันคุ้นเหมือนว่าคนที่มาส่งยาเราแม่งก็ปลูกผมวะ แต่แม่งปลูกอะไรไม่รู้ในปากอะ งงไม่ไหม ปลูกภาษาอะไรอะ ปลูก โอ้โอ้โอ้โอเค โอเค โอเค อันนี้เห็นชัดนะครับทุกคน อันนี้น่าจะเห็นชัด โอเค แล้วหน้าประตูล่ะ อุ้ย เต็มเต็มเลย โอเค กินยาครับ เราน่าจะได้ส่วนครบแล้ว เราก็ต้องมาตามเนื้อเรื่องกันต่อไปอันนี้ วันที่เก้าแล้วครับ เดินเรื่องแล้วฮะตอนนี้ ซึ่ง ทางกูเป็นเหยื่อของหมอนั่นอีกคนเหรอ ผมต้องแปลไปด้วยแล้วก็เรียงคำไปด้วยนะ เพราะว่าผมว่าคำไทยมันยังมันยังแปลไม่ค่อยดีอะตอนนี้มันยังไม่โอเคไอ้ทางกูนี่คือทางกู ผมว่าคนส่งยาให้ผมแน่เลยคนคนเนี้ย ผมต้องวิ่งอีกไหมวะ <laughs> อ๋อแล้วก็ต้องบอกเออลืมไปเลยว่าต้องบอกไว้ด้วยนะครับ ว่านี่เป็นแบบคือโต๊ะผมมันยังเสียอยู่ไง ไม่รู้ว่าเสียงผมจะดังเกินไปหรือเบาเกินไปกว่าเกมนี้ไม่แน่ใจนะ โอ้ยนี่ไงแม่ง ตอนนี้คือเขายังนี่ไงเขายังไม่มีผมในปากเลย
Oh, you're awake, Taku.
โอ้ เธอตื่นแล้วทักกู
That hair transplant surgery I mentioned earlier,
การปลูกผม ที่ฉันพูดถึงก่อนหน้านี้
I just came up with a really ingenious method.
ฉันเพิ่งคิดวิธีเชี่ยว อันชาญฉลาดมาก
I'm going to do it myself for you.
เดี๋ยวฉันจะทำให้เธอเอง นะ โอ้แม่ง
Your daughter will be delighted to see this too.
ลูกสาวของ เธอก็จะดีใจไม่น้อยเหมือนกันถ้าเห็นอะนะ
Soon,
อีกไม่นาน
you'll be completely transformed.
เธอจะเปลี่ยนเธอจะเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง โอ้
Taku,
ทางกู
open your eyes.
ลืมตาสิ
The surgery went
การผ่าตัดเสร็จสมบูรณ์แล้ว
absolutely perfectly.
โอ้ลืมตา
Now,
ตอนนี้
how about you take a look in the mirror?
ลองมองในกระจกดู
Even you
แม้แต่เธอเอง
won't recognize yourself.
ก็อาจจะจำตัวเองไม่ได้เลยด้วยซ้ำ เรียบร้อยนี่ไงมันปลูกผม ยาปลูกผม ไม่เงยปลูกในปาก เสียงโทรศัพท์ดังขึ้น achievement ขึ้นด้วย
Are you the teacher from the orphanage where Bori stayed?
คุณหมอ จากสถานนีเลี้ยงเด็กกำพร้า
She's very sick right now. Your number was the only one written in her notebook.
โบเคยอยู่ที่นั่นใช่ไหม ตอนนี้เธอป่วยหนัก
Yes, that's right.
โอ้ใช่
How is Bori?
แล้วโบเป็นยังไงบ้าง
Bori has been asking for you a lot.
โบถามถึงคุณบอยมาก
She must have relied on you quite a bit.
คุณพึ่ง คงพึ่งพาคุณ มาก ทีเดียวเลยนะ
If you don't mind.
ถ้าคุณไม่ว่าอะไร
Yes, yes, I'll head there right away.
ค่ะค่ะ เดี๋ยวฉันจะไปเดี๋ยวนี้ เฮ้ย ไม่ใช่ว่าโบ โอเค ผมว่านี่คือเหยื่อรายต่อไปสำหรับไอ้ฆาตกรนี่แน่ๆ ทำไมหมอคนนั้นถึงอะไรอะทำการหั่น หั่น หั่นโหดเหรอแบบนั้น คือทำ ทำโหดอะ คือต่อไปคือตุ๊ ตุ๊กตาตัวนี้แน่ๆครับ คอลเลกชันต่อไปครับ แต่คือมันติดอยู่อย่างหนึ่งเลยตอนเนี้ย ติดตรงที่แบบ เออ มันเย็นดีเว้ย เฮ้ย ไม่ใช่ มันติดอยู่ที่แบบว่า ใคร ทำไมเราถึงเก็บตุ๊กตาแล้วเราถึง เราถึงแบบมีความสุขนะ จากบทพูด เออ นี่ผมไม่แน่ใจ
The suspect involved in the illegal medical practice case has been apprehended.
เอาอีกแล้ว ต้อง สงสัยในคดี การแพทย์ผิด กฎหมาย
Currently, he is denying all charges and continues to make controversial claims that human will and mental strength can overcome any pain.
ตอนนี้เขาป ปฏิเสธ ข้อดังกล่าวทั้งหมด และยังอ้าง โต้แย้ง ว่าจิต ใจและเข้มแข็งอ๋อ
In addition, he has gone so far as to make statements that glorify past acts of brutal human experimentation, and a psychiatric evaluation is now scheduled to be conducted.
ก็คือ โต้แย้งกับศาลนะครับ เขาพูดเชิงทางการทดลอง มนุษย์ สุดโหดเหี้ยมในอดีต และขณะนี้ก็มีนักตรวจสอบ สภาพจิตของเขา เนาะก็ง่ายๆคือแบบ ฉันเคยคิดว่าฉันอาจเป็นหนึ่งในเหยื่อที่ถูกขังนะ แต่ตอนนี้ฉันรู้รู้สึกเหมือนว่าฉันอาจหลุดพ้นจากความกลัวนั้นแล้วก็ได้ คือให้ลมก็เหมือนว่าไอคนนั้นนะมันสารภาพมาเหมือนแบบ อันนี้เลยอ่ะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คือมันแบบทำไปแบบ แบบเป็นเหมือนการทดลองอ่ะทดลองกับสัตว์อะไรเงี้ย แต่คือการทดลองกับสัตว์มันไม่ใช่ต้องมาทดลองกับคนนะฮะ ลิ้นพันนะ เนื่องจากไม่ได้อัดนาน <laughs> ไม่ได้อัดนาน มันทำให้การพูดการอะไรเรียงคำก็ไม่ค่อยถูกด้วย ขอโทษด้วยนะครับ เอ๊ะ เหมือนตรงนี้จะปกติ ปกติ นี่ก็ปกติครับ ปกติหมดเลย เอ๊ะ ผมไม่เห็นอะไรแปลกเลยนะ ตอนนี้ เดี๋ยวก่อนนะ กลับมาดูที่เดิม ก็ยังไม่มีอะไรผิดปกติไปนะครับ ภาพก็ยังเหมือนเดิม เจ๊ก็ เหมือนเดิม เอ๊ะ ปกติเหรอนะ ปกติจริงหรือเปล่า ไม่ค่อยแน่ใจสักเท่าไหร่เลยแฮะ ปกติครับ ยังไงก็ปกติ เออว่ะ ในนี้ล่ะ ปกติครับ อ่ะ พอมันปกติทีไรอะคือแบบโคตรเสียวตลอดเลยว่ะ เปิดนะ อ่า ขอบคุณครับเจ๊ ขอบคุณสำหรับยา วันที่สองเคครับ ตอนนี้เป็นตุ๊กตาตัวไหน มาดูกัน ตอนนี้ยังไม่ได้เศษเสี้ยวตุ๊กตานะ คือต้องถึงวันที่แปดก่อนแน่ๆเลย วันที่เราวนลูปนะครับ เออ ไม่มีฮะ อุ๊ย นี่ได้ตุ๊กตาแล้วอ่ะ เฮ้ย ฉันแค่อยากมีความสุข ทำไมชีวิตของฉันถึงเป็นแบบนี้ล่ะ ตุ๊กตาแต่ละตัวเหมือนจะเก็บ เรื่องราวที่เจ็บปวดของตัวเองเอาไว้ What เขาไม่ไปเคาะหน้าประตูเขามาเคาะอะไรข้าง <laughs> ข้างตู้เย็นวะเนี่ย What the fuck What ผิดปกติชัวร์ๆเออ ให้ตายเออ ตรงอื่นก็ไม่ต้องดูแล้ว ไปกินยาเลย อืม กินเลยแล้วกัน เงียบ อ่า สดชื่น วันที่สาม เอาละ วันที่สามละ ได้หัวมาละ ขาดตัวครับ ตัวแล้วก็ขา เรา ตกใจครับ หลอน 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 ไป เหมือนไฟก็ปกติ ตู้น้ำปกติ ตรงนี้ ปกติ ตู้เย็น เหมือนเดิมครับ ปกติครับ ตอนนี้ยังปกติดี อ๋อ อุ๊ย ในนี้ไม่มีอะไร อุ๊ โอ้ มันจะไม่แดกผมใช่ไหมอ่ะ ผม <laughs> ผมจะไม่โดนกินใช่ไหมอ่ะ โอ้ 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 พี่ครับ ขอกินยาหน่อยนะครับ โอ้ เงยหน้ามาเจอด้วย โอ้ หลอนจริงสไปเดอร์แมนเฮ้ย ไม่ว่าเล่นเกมไหนก็เจอแต่สไปเดอร์แมนเพื่อนบ้านที่แสนดี เออ เมื่อกี้ไม่เจอตุ๊กตาเลยแม่งมัวแต่โฟกัสอย่างอื่นโถ่เอ้ย มัวแต่โฟกัส anomaly ผมต้องหาตุ๊กตาด้วยมันจะได้ไม่เสียเวลานะฮะ ความเด้ง sorry ไม่ได้ปิด โอเค ปกติ ปกติ ปกติจ้า โอเค เราจะมุ่งเน้นหาตุ๊กตาแล้วกัน ถ้าไม่เจออะไรผิดปกติมากเกินไปอะนะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย นี่ผิดปกติแน่นอน เอ่อ วิกฤตการเงินนะครับผมใกล้เข้ามาแล้ว อันนี้คือ อ๋อ ภาพหลอนครับ ไม่ใช่ ไม่ใช่ผิดปกติ ภาพหลอนอันนี้ อ่า อันนี้ภาพหลอนนะครับ ภาพหลอนไม่มีปัญหาภาพ ตกใจ ภาพหลอนไม่มีปัญหาครับ โอเค เหมือนตรงนี้จะ ปกติดี ไม่มีอะไรผิดพลาด หรือแปลกไปนั่นเอง นี่ก็เหมือนเดิมนะ คนส่งของคือเดิมครับช่วยส่งยา ตอนนี้ผมกำลังหาตุ๊กตาอยู่ ซึ่ง เหมือนจะไม่มี แถม มันปกติซะด้วยสิ แย่ละ ไม่ค่อยน่าเชื่อเลยปกติเนี่ย คือการที่เราไม่เห็นอะไรมันทำให้เราลกนะครับ ลก ผมนี่ตึ๊บเลย แน่ แน่ เดี๋ยวเว้ย แต่คือเท่าที่ดูมันก็ไม่น่ามีอะไรแล้วฮะตอนนี้ รูปภาพก็เหมือนเดิมนะ เอาละ เอาเป็นว่าเราจะเปิดประตูให้เขากัน เปิดนะครับ ยาแดก โอเค ขอบคุณครับเจ ขอบคุณสำหรับยาครับ วันที่ห้า เอาละ เราเดินทางมาถึง ครึ่งของครึ่งนะ ผมว่านะ เปิด มีอะไรไหม ปรับปรับ โป๊ะโป๊ะ รูปภาพเหมือนเดิม เดิมเลย เปิดประตู ปึ๊บ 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 เท ตู้เย็นเหมือนเดิม ผมว่าแปลกๆ ผมได้ยินเสียงอะไรแปลกๆตอนนี้ มีสมุดด้วยเหรอ คุณโกบุ โกบุศูนย์สอง คืออะไรอ่ะ เหยื่ออะไรต่อไปคือโกบุเหรอ
Are you the teacher from the orphanage where Bori stayed?
คุณเป็น คุณ คุณเป็นคุณครู จากสถาน
She's very sick right now.
เรียน รับเลี้ยงเด็กกำพร้าหรือเปล่า คุณ โบ
Your number was the only one written in her notebook.
เคยอยู่ที่ นั่นอันนี้ข้อความเดิมปะ ข้อความเดิมครับ
Bori has been asking for you a lot.
อ่า ข้อความเดิมเลยครับ อันนี้
She must have relied on you quite a bit.
ก็คือมันน่าจะชวนเหยื่อ เอาง่ายคือมันพูดถึงโบ
If you don't mind.
คือโบอ่ะคือไม่อยู่แล้ว โบโดนมันจับมาตั้งแต่แรกแล้วครับ แต่ว่ามันยังพูดถึงเรื่องโบก็คือ เอาเรื่องสถานีรับเลี้ยงเด็กที่โบเคยอยู่มาอ้างครับว่า ว่าโบอยู่กับเขา จริงๆก็อยู่กับมันนั่นแหละ แต่ว่ามันไม่ใช่ไงครับ อ๋อ ตอนนี้ผมกำลังพยายามหาตุ๊กตา แล้วก็หาสิ่งผิดปกตินะ ซึ่งตอนนี้ไม่มี มีแค่สมุดคุณโกบุก โกมุกเนี่ย ไออันนี้คือ anomaly ไหมอ่ะ อันนี้ไม่แน่ใจเลยอ่ะ ผมไม่อยากจะพลาดด้วยไง อืม ผมว่า anomaly ครับ ไม่เสียหายที่เราจะกินเข้าไป ไป anomaly ครับ สมุดก็คือ anomaly วันที่หกไหม สวย เยี่ยม anomaly เออ สมุดมันควรหายไปครับ เราได้แค่ส่วนหัวมาอยู่เลยอ่ะ ผมต้องการส่วนอื่นมากเลย อยากรู้เรื่องราวต่อครับตอนนี้ ปึ๊บ ปึ๊บ อ่ะ นี่ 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 ส่วนตัวได้มาแล้ว ฉันคิดถึงคุณครูคนนั้น คุณโกมุ ฉันรู้จัก ผ่านโบ แม้จะมีข่าวลือว่าสามีของเธอล้มละลาย และลูกชายเขาสอบเข้ามหาลัยไม่ติด แต่เธอก็เป็นคนที่ยิ้มให้เด็กๆเสมอ อย่างอบอุ่นเสมอ ทำไมเธอถึงไปตกอยู่ใน ใน อยู่ในอะไร อยู่ในที่นั่นไหม เออ อุ๊ย เหมือนกับตุ๊กตาในห้องนี้ เธออาจจะติดอยู่กับสิ่งที่เธอสูญเสียไป อุ๊ย โอ้ อะไรวะเนี่ยเย้ย มันชื่อ เขาชื่ออะไรนะคนเนี้ย โอ้ คิดยาเลย โอ้โห กำลังอ่านเพลินๆ เออ คุณทักกู ทักกีปะ ไม่เงย มายืนตัวบิด โอ้ ร้อน ร้อนอีกวัน อ้อ ร้อนกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว ได้ส่วนตัวมาแล้วครับ เหลือส่วนขา เอ๊ะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ คุณคือ คุณ อะไรนะ ชื่ออะไรนะ มุกกูเปล่า มุกกู กูมุก มุกกู คืออันนี้คือผิดปกติแน่นอนนะ ปกติไม่มีใครมานั่งที่นี่ครับ บ๊ายบายอะ <laughs> โอ้ย เจอดอกกันไปคือแบบ เอาทรงไม่อยู่แล้ว ตอนนี้เอาทรงไม่อยู่แล้ว วันที่เจ็ดแล้ว โอ้ อีก อีกวันเดียว เอ้ย อีกสองวันปะ เราต้องทำได้ พอตุ๊กเศษตุ๊กตา นี่ไง ตัวสุดท้ายแล้ว โอเค ฉันหวังว่าเธอจะเข้มแข็งพอที่จะผ่านเรื่องราวไปได้นะ ฉันเจอข้อมูลติดต่อของเธอของโบ แล้วก็ใช้ข้ออ้างว่าโบป่วยให้เธอมาหาฉันที่นี่ น่าจะเป็นข้อความของไอ้หมอนั่นนะ ว่าใช้ข้อความแบบว่าของโบอะหลอกล่อให้คนนี้มาติดกับนั่นเองนะครับ คุณโมโกบุ โกบุ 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 เออ โอเค เป็นเหยื่อรายต่อไปนั่นเองนะครับ ก็ตามคาดครับ คนที่เป็นตุ๊กตา คนที่เป็นตุ๊กตาณปัจจุบันนี้ก็น่าจะมองเทงกันหมดแล้ว เอ้ย ไม่น่าจะมองเทงครับ แต่ว่ากลายเป็นอะไรก็ไม่รู้ไปแล้วนะครับผม ภาพปกตินะ ในโถน้ำ เอ้ย ในตู้ปลา อควาเรียมก็ปกตินะครับ ไม่มีเสียงคนเคาะเว้ย เอ๊ะ ที่ผมเห็นอะไร ปกติดี ทิชชู่ปกติ ไม่มีเสียงคนเคาะอ่ะ แปลกๆไหมอันนี้ อุ้ย เอ้ย เฮ้ย เฮ้ย ไปกิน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  <laughs> โอ้ มีคนเปิดประตูมาจ้าเอหวัดดี อะไรอย่างนี้เลยนะ อุ้ย ผมกินยาเยอะไปเปล่าวะ โอ้ ชิบหายแล้วอยู่ในภวังค์ เฮ้ยอะไรอ่ะ ใครมาทำพิธีอะไรวะ เฮ้ยนี่ถ้าคุณโกบุโดนแน่ๆเลยอ่ะ โอ้โห นี่ไง โอ้โห นี่เหรอคุณโกบุ คนนี้เหรอ วันที่แปดนะครับ คุณโกบุก็คือคนนี้นะครับ ทั้งหมดนี่เป็นแค่ฝันเหรอ ไม่ใช่แค่โบ แม้แต่คุณโกบุก็ด้วย ความ วิตกกังวลในใจของฉันบอกว่าเขาอาจตกเป็นเหยื่อของ พวกนี้คือคนที่ตกเป็นเหยื่อของเขาทั้งหมดเลย ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อะไรอะ ใครอะ ฮะ What? ผมปลดล็อก achievement เร็วผมหลบก่อน อะไรอะถ้าถ้าซ่อนมันจะหายไปเองอ่าโอเค โอ้หายไปแล้วนะ คือแล้วมันนับเป็น anomaly ไหมอ่ะ เสียงเปลี่ยนเลยอ่ะ ไม่รู้เหมือนกันว่ามันนับเป็น anomaly ไหมแต่ว่ามันน่ากลัวมากเลยครับ คุณโบเหรอครับ อย่าหลอกหลอนผมเลยครับ กลัว นี่ปกติ มันคือภาพหลอนไหมอะทุกคน ถามใครได้บ้างวะ ให้ตายเหอะ ผมว่าเป็นภาพหลอนเว้ยเราเพิ่งตัดสินใจ โอเคเหมือนเดิมป่าวะ คือปกตินะถ้าไม่นับไอ้เมื่อกี้ ไม่นับเมื่อกี้เลยอะคือปกติทุกอย่างเลยนะตอนเนี้ย อืม เปิดให้เขาดีไหมอะ ไม่แน่ใจเหมือนกันครับ อืมแต่มันหายไปนะถ้าเราหลบปุ๊บมันซ่อนปุ๊บแล้วมันหายอะผมว่าปกติ เปิด อ่า ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณสำหรับยาครับผม วันที่เก้า โอ้ เรียบร้อยตุ๊กตาหายไปหมดแล้วทุกอย่างจบแล้ว งั้นเหรอ ไม่ครับทุกอย่างยังไม่จบครับผมว่า คุณโบคุณโบยังไม่ได้หลอกหลอนผมเลยอ่ะ เดี๋ยวคุณโบไม่ใช่เหรอ อุ๊ยไฟก็ค่อยติดด้วย โอ้สยองขวัญจัดอย่านะเอ้ยโอ้โอ้โอ้คือข้างหน้ามันมืดมองไม่เห็นโดนฟาดไปดิครับโอ้คุณทักกู
Where
ที่นี่
is this place?
ที่ไหนพวกคุณ
Why are you all here?
ทำไมมาอยู่ที่นี่เออทำไมอ่ะ
What is this?
นี่มันอะไร
Why are you doing this to me?
ทำไมถึงทำแบบนี้กับฉันปล่อยฉัน
Untie me.
ปล่อยฉันเดี๋ยวนี้
Right now!
ปล่อยฉันไป
The pills you took were poison that slowly eats away at your brain.
ยาที่คุณกินคือยา พิษที่ค่อยๆทำลาย สมองของเธอฮะ
Seeing you flail around lost in hallucinations was truly entertaining.
เห็น เธอวิ่งพ่านอยู่ในภาพหลอนมันสนุกจริงๆ What
<laughs>
The pain and despair we endured.
ความเจ็บ ปวดและความสิ้นหวัง ที่พวกเราทนมันซึมเข้าไปสู่ร่างกายของ เธอแล้ว
Now it will seep
What
into your flesh
อะไรอะสรุปคือเราเป็นฆาตกรเหรอ
and bones.
เฮ้ยผมว่าเราเป็นฆาตกรแน่ๆเลยเธอไม่ใช่ผู้ช่วยชีวิตหรอกนะ
You're no savior. Your greed made us what we are, and now
ความโลภของเธอ ทำให้เรา กลายเป็น แบบนี้
we'll become your nightmare.
และตอนนี้เราจะเป็นฝันร้ายของแก
Aren't you excited?
ตื่นเต้นไหมผลงานชิ้นเอกของนายเองอะเฮ้ยโอ้เรียบร้อยคือตัวละครที่เราเล่นคือฆาตกรนั่นเองโอ้พีคว่ะเฮ้ยอันนี้พีคมากโอเควะโซนปีสองพันนะครับอุ้ยพีคมากในเรื่องพีคมากครับชอบชอบ
Our masterpiece.
The perpetrator of those horrific human experiments has gone missing.
ผู้ก่อ เหตุการทดลองมนุษย์อย่างโหด เหี้ยม
Yes, Mister Kim, who had received a life sentence, was controversially released on parole ten years ago
ได้ถูกจับ แล้ว เขาจำคุกตลอด ชีวิต ได้รับอภัยโทษ ปล่อยตัวแบบ ไร้เงื่อนไขสิบปีก่อนและหายตัวไป
and has since vanished without a trace.
ตั้งแต่นั้น
Yes, there are also suspicions of medical record trading with higher-ups behind the parole decision, right?
ใช่ยัง มีข้อสงสัยการซื้อขาย ผิดกฎหมายอยู่นะ
Human rights groups strongly opposed the decision at the time,
ตอนนี้กลุ่ม มนุษย ชนคัดค้านกัน อย่างแรงและหลังจากนั้นเขา
and after his disappearance, there were even suggestions that the victims' families might have kidnapped him.
ก็หายไป มีข้อ สงสัยว่า ครอบครัวเหยื่ออาจจะลักพาตัวเขาไปนะ
This led to renewed scrutiny of his past.
เรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมด นี้
His brutal crimes committed under the banner of human experimentation.
เป็นคดีของ เขาอาชญากรรมมันโหดร้ายทำแบบนี้ในนามของการทดลอง
It's hard to believe that a person could do such things to another human.
มันยาก ที่จะเชื่อว่าคน คนหนึ่งจะทำเรื่องแบบนั้นกับมนุษย์ได้ นะ
Yes, the case remains unsolved,
คดียังไม่คลี่คลายนะครับ
and Kim's whereabouts are still a complete mystery.
และคง อยู่ในการ ยังอยู่ในสคริปต์ยังเป็นยัง
Where could he possibly be?
เป็นปริศนาตอนนี้ไม่รู้ว่าเขาอยู่ที่ไหนกันแน่
This has been Caseline.
จบรายงาน
Thanks for watching.
ขอบคุณที่รับฟังครับเรียบร้อยคือโดนอ่าคืออาจจะเป็น ญาติก็ได้
What do you really think happened to Mister Kim?
คุณคิดว่าเกิดอะไรขึ้นงั้นเหรอ
Well, I guess he probably didn't survive long.
ผมเดาว่าเขาคงไม่ รอด หรือรอดได้ก็อีกได้ไม่ นานจริงๆ
Honestly, someone like that deserves to be punished just as cruelly.
คนแบบนั้นสมควรโดนลงโทษอย่าง โหดเหี้ยม
Rip, destroy, tear apart.
ทำลายเป็นชิ้นๆ เลยก็ดี
I make sure he suffers just as much, if not more,
และฉันจะทำให้เขาให้แน่ใจว่าเขาจะเจ็บปวดอย่างสาหัสหรือไม่มากกว่านั้น
with most agonizing pain possible.
ความทรมานทุก อย่างจนถึงที่สุดนั่นคือสิ่งที่เขาได้รับโอ้
That's what I would do.
เค กลายเป็นตัวอะไรก็ไม่รู้ไปแล้วนะครับ เรียบร้อยจบกันไปแล้วนะครับ กับใครอยู่หน้าประตูนะฮะ โอ้แป๊บนึงนะผมขอลดเสียงนิดนึงนะ ผมขออนุญาตพูดตรงนี้แล้วกัน โอเค จบกันไปแล้วนะครับ ใครอยู่หน้าประตูใน part ที่สองนะฮะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ก็ขอบคุณสำหรับอ่า part แรกนะครับกับไลค์แล้วก็ความคิดเห็นด้วยนะครับ เป็นแบบแรก ๆ เลยที่ผมแบบทำช่องใหม่ๆ แล้วมันแบบโอ้มีคนดูอ่ะก็ก็อยากจะทำต่อนะฮะเดี๋ยวจะหาเกมใหม่ๆมาให้ทุกคนเล่นนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลากันไปก่อน บ๊ายบายครับผม